พี่น้องชาวสวนยางพาราทั่วประเทศไทย วันนี้ ผม ครูสะเอ็มบุญเสนานะ จะมาสาธิตการทำน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสะเอ็ม อันดับแรก นี่ถัง สองร้อย ลิตร เติมน้ำสะอาดลงไปเกือบเต็มนะ เติมน้ำสะอาดลงไปเกือบเต็ม อ่า ต่อไปก็ เกลือนะเกลือ อันนี้เอามาจากบ้านกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสนะเนี่ยเกลือสามกิโลเอาใส่ลงไป ถังละประมาณสามกิโลเกลือนะ เกลือสามกิโล ต่อไป กากน้ำตาลนะกากน้ำตาล กากน้ำตาลเนี้ย ห้ากิโล แต่ตอนนี้เพื่อความสะดวกครับเนะผมละลายกากน้ำตาลเข้ากับน้ำแล้วนะนี่ ละลายกากน้ำตาลเข้ากับน้ำแล้วครับนะ ต่อไปห้ากิโลนะกากน้ำตาลห้ากิโล อ่าต่อไป ปุ๋ย ปุ๋ยสูตรปุ๋ยเกล็ดนะสูตรยี่สิบห้า ห้า ห้าเนี่ย จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ยี่ห้อทุ่งเศรษฐี ยี่ห้อนกปากห่าง ยี่ห้อ เรือใบไวกิ้งก็ได้นะ เอาใส่เข้าไปนะนี่กรรไกรตัด ตัดปากถุง นี่สามแล้วนะทีนี้ ถ้ายางมันโทรมหนักๆนะ ถ้าสวนยางที่โทรมหนักๆนะผมแนะนำให้ใส่ห้าถุงเลยนะ ที่มันโทรมหนักๆ ทีนี้ อี เอ็ม คุณจะใช้ยี่ห้อ อี เอ็ม คิว ซี ก็ได้หรือ อี เอ็ม เอ็ม โร ก็ได้นะผมแนะนำสองยี่ห้อนี้นะ อ่า นี่เอาลิตรเอาลิตรหนึ่ง แทงโชะนะ แทงโชะ เติมลงไปเลยลิตรหนึ่ง ลิตรหนึ่งอ่ะราคาเก้าสิบบาท ล้างซะหน่อย เสียดาย อืม ทีนี้ สุดท้ายครับสุดท้ายนะ อืม นี่ ผมเรียกมันใหม่ว่าซุปเปอร์เอ็มนะ นี่ จะมีรูป โลโก้เป็นรูปหน้าผมนี่ หนวด ขาวๆนี่นะดึงออกมาอืม กรรไกรตัด โชะโชะโชะ เทลงไปในถังนี่ครับนี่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  หนึ่งถุงนะหนึ่งถุงจะมีกลิ่นหอมครับจะมีกลิ่นหอม มันก็บีบี้มาหน่อยให้มันจมน้ำ ให้มันจมน้ำมันจะมีกลิ่นหอมครับ แต่ระวังนะอย่าไปวางไว้ ตามพื้นดินนะ ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวลูกน้องกินหมด ครบแล้วนะครับนะอ่าต่อไปก็เอาเอาไม้ครับไม้ ไม้ กวนเสียหน่อย กวนให้เข้ากันครับนะ กวนเสียหน่อย ไม่ต้องกวนมากก็ได้หรอก นี่นี่ นี่กวนเสียหน่อยโอเคพอแล้ว พอแล้ว ทีนี้ อา อาจจะเติมน้ำให้มันติ่มๆก็ได้อ่า เติมน้ำให้มันติ่มๆถังนี่ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายครับเอาพลาสติกอ่าพลาสติก หนึ่งชั้น สองชั้น สองชั้น เอาเอาสามชั้นเลย เขาแก่มาเอง ไม่ต้องกลัวครับนะ อาจจะใช้ถุงดำก็ได้นะครับนะอาจจะใช้ถุงดำก็ได้อ่า เอามาเลยเอามาเลยครับอ่าอาจ ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับนะตัวนี้นะที่เขารัดท้ายมอเตอร์ไซค์นะ เออ ระวังนะมันดีดตาบอดนะอืม อืม เดี๋ยวค่อยจัด เอาเอาดึงดิดึงดึงเออดึงต้องมีคนช่วยนะครับต้องมีคนช่วย เออ แล้วจัดระเบียบเขาหน่อยอืมจัดระเบียบเขาหน่อย ทีนี้ จัดดีๆครับจัดระเบียบเขาดีๆนะ จัดระเบียบเขาดี หรือ อาจจะใช้ ตัวนี้มาช่วยก็ได้ครับนะยางรถมอเตอร์ไซค์นะมัดซะก่อนนะ มัดซะก่อน มัดให้เป็น วงแหวนแบบนี้ อ้าวดึง ต้องสองคนนะดึง ดึงเออนี่ครับราคาถูกๆดึง ดึง จัดระเบียบเขาหน่อย หลังจากที่เรารัดด้วย ยางมอเตอร์ไซค์แล้วนะรัดด้วยสายรัดแล้วนะ ถ้าเผื่อไม่ไม่ไว้ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะ ให้เอาเชือกฟางเนี่ยนะเชือกฟางเนี่ยอันนี้เป็นเชือกฟางที่มัดมากับฟ่อนฟ่อนฟ่อนเฟืองนะ ท่านก็มาผูกเป็นหูรังเอาไว้ สำหรับดึงนะสำหรับดึงอ่ะ เราก็ คล้องมาพอคล้องมาปุ๊บ หูหูที่จะดึงจะอยู่ทางนี้นะหูดึงนี้ เราก็เอาเชือกตัวเนี้ย ร้อยเข้ามาอีกทางนี้นี่ร้อยอ่านี่เราทำเราทำห่วงไว้นะร้อยร้อยปุ๊บ พอร้อยปุ๊บเราก็ดึงเชือกอีกตัวหนึ่งมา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 ลอดหูหูหูที่จะดึงลังตัวนี้ครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ดึง ดึง ถ้าเผื่อว่า ยางมอเตอร์ไซค์ขาดก็ยังเหลือตัวนี้ครับเหลือเหลือตัวนี้เออ ทำไมไม่ใช้ถังที่มีฝาล็อกครับนะ ผมใช้มาแล้วครับใช้มาแล้ว ถังที่มีฝาล็อกนะ มันล็อกไม่อยู่อ่ะเพราะมันผิดฝาผิดตัวมาครับแต่บางถังก็อยู่ บางถังก็ไม่อยู่นะแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่อยู่ บางทีประเก็นตรงนี้หายครับนะเพราะฉะนั้น อันนี้แพงนะ ผมแนะนำให้ซื้อถังแบบนี้ดีกว่า สิบห้าวันเอาไปใช้ได้ครับนะแล้วจะพาไปดูไอ้ถังที่ทำแล้วมันเป็นยังไงครับตามมาครับ ถังนี้นะ หกหกเจ็ดเดือนแล้วนะนี่เนี่ยถังนี้นะหกเจ็ดเดือนแล้วครับนะ อ่ากำลังจะไปพ่นแต่พอรถอีแท็กเสียทีนี้บางท่านสงสัยว่าถ้าถ้าใช้ไม่หมด ในแต่ละวันนะในแต่ละวัน พอใช้ไม่หมดแล้วทำไงพอใช้ไม่หมดเราก็ปิดไว้ครับเชือกรัด อ่านี่มาดูนี่มาดูนี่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 มันก็จะเป็นฝ้าขึ้นมาแบบนี้ครับนะ คือ ทำแล้วเนี่ยมันอยู่ได้เป็นเป็นปีอ่ะถ้าอากาศไม่เข้าครับมันอยู่ได้เป็นปีถ้าอากาศไม่เข้านะ พอใช้ไม่หมดปุ๊บแล้วก็ปิดปิดฝา แล้วก็ มาตอนเช้าเปิด พอตอนเย็นใช้ไม่ใช้ไม่ปิดใช้ไม่หมดตอนเย็นก็มาปิดเสีย นี่ มาปิด มาปิด นี่ เขาก็อยู่ได้เหมือนเดิมครับเขาอยู่ได้เหมือนเดิม อ่าดูนะครับ ผมใช้น้ำหมัก อี เอ็ม เนี่ยมานานแล้วนะมานานแล้วนี่คือสภาพ ถังที่ผมหมักเอาไว้นะ ผมมียางอยู่สามสิบไร่นะ ผมหมักเอาไว้ เกือบสามสิบถังแล้วนี่อันนี้ฝาล็อกฝาล็อกถังมันฝาล็อกแต่มันล็อกไม่อยู่ นี่คือร่องรอยนะ ร่องรอยแกลลอน อี เอ็ม ที่ผมใช้ครับนะแกลลอน อี เอ็ม ที่ผมใช้ ผมใช้มานานนะ ผมปลูกยางมาปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบนะ ผมใช้ อี เอ็ม มานานครับนะ เฮ้ยอ่า ผมอยากจะบอกพี่น้องว่า ยางพาราเนี่ยเป็นพืชที่ราและเห็ดชอบมากครับราดำราสีชมพูราไฟทอปธอร่าจะชอบ อ่าไม้ยางพาราเป็นพิเศษเขาจึงเอา อ่าต้นยางพาราเนี่ยไปบดทำขี้เลื่อยแล้วไปเพาะเห็ดแต่น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเสมเนี่ยสามารถควบคุมราพวกนี้ได้ครับ สามารถควบคุมราพวกนี้ได้ผมอยากจะบอกพี่น้องที่ทำสวนยางพาราว่าท่านทำไว้เลยนะท่านมีสวนยางท่านทำไว้เลย ทำน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูไว้เยอะๆทีนี้แล้วนำไปใช้ในสวนยางครับนะ สวนยางของท่านก็จะ ปลอดจากโรคครับนะปลอดปลอดจากโรค ปลอดจากยุงยุงไม่มีแน่ครับ ในสวนยางเนี่ยไม่มียุงแน่ครับนะถึงมีก็มีน้อยครับนะ ยางก็จะปลอดโรคปลอดยุงและก็ก็จะเพิ่มปริมาณ ผลผลิตของน้ำยางครับในสวนยางของท่านครับนะนี่คือร่องรอยที่เห็นครับนะ ผมเก็บกระป๋อง อี เอ็ม พวกนี้เอาไว้เนี่ย เพื่ออะไรครับเนี่ยเพื่อสำนึกนะสำนึกในบุญคุณของเขานะถ้าเผื่อไม่มี อี เอ็ม เนี่ยสวนยางผมล่มสลายไปแล้วครับป่านนี้ได้โค่นทิ้งไปแล้วครับนะแล้วต้นที่ออกเยอะๆเนี่ยคือพวกที่มีอายุยี่สิบปีครับ อายุยี่สิบปีแล้วถ้าท่านใช้น้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมครับนะยางของท่านจะมีอายุ ห้าสิบหกสิบ ปีครับ เดี๋ยวนี้นะสวนยางในภาคอีสานเนี่ยอายุยี่สิบปีส่วนใหญ่โค่นทิ้งแล้วครับ แต่ของผมเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งออกครับเพราะน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมเนี่ย ใช้พ่นลำต้นนะกับพ่นลงดินครับ แต่ต้องใส่ปุ๋ยคอกด้วยนะใส่ปุ๋ยคอกด้วย ผลผลิตน้ำยางก็จะเพิ่มขึ้นสงสัยนะ โทรมานะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก หรือเข้าไปดูใน YouTube ช่องครูสะเอ็มบุญเสนาครับหรือเข้าไปใน Facebook เพจยางพาราพารวยถ้าท่านข้องใจนะข้องใจยังยังดูแล้วดูเพจแล้วก็แล้วดู YouTube แล้วก็แล้วนะยังข้องใจอยู่นะมาพิสูจน์ด้วยตาท่านนะสวนยางนี้อยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร อยู่ใกล้ๆเต่างอยมาเที่ยวสวนผมแล้วไปไหว้สาพญาเต่างอยไปเที่ยววัดถ้ำผาแดนมากินสเต็กที่โพยางคำมันอยู่โซนเดียวกันครับอยู่ใกล้ๆกันยินดีต้อนรับครับโทรมาก่อนนะศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ครูสะเอ็มบุญเสนาอ่ะสวัสดีครับ